แมลงมันชอบมากเลยนะ แมลงกลางคืนนะ
โกโก้เนี่ยนะ
ใช่ใบอ่อนเนี่ย บ้านเราเอิ้นแมงจีนูนนะ
อืม
เนี่ยมันชอบมากเลยสวยสังเกตเลยถ้ายอดอ่อนแตกมาถ้ามีมากวนน่ะมันจะไม่เหลือหรอกมันตายหมดแล้ว
ใช่ไหม
ช่วงนี้มันจะมีปัญหาเรื่องแมลงเจาะลำต้น นี่ไง ต้นมัน
มันเป็นหนอนเหรอ
ใช่หนอนเจาะลำต้น ใช้ซันโวเพียวๆไม่ผสมแบบ
เนี่ยรอยมันเหรอ
ใช่นี่รอยมัน เห็นไหมมันกำลังออกดอกนะ โกโก้กำลังออกดอก
นี่ใช่ไหมดอกมัน
ใช่ใช่หมดนั่นน่ะ เห็นไหม
มันจะออกตามลำต้นอย่างนี้เหรอ
ใช่ตามลำต้นตามตาเนี่ยเห็นไหมตามกิ่งมันออกหมดเลย
เจ้ตอนแรกอ่ะที่คิดจะปลูกโกโก้เนี่ยทำไมถึงจะปลูกโกโก้
แมลง ศึกษาไงว่า พืชตัวไหน เราใช้พื้นที่น้อยอยู่ร่วมกันได้กับป่ายาง
อืม อืม
พี่ก็ค่อยๆศึกษาดู พี่ก็เลยมาเจอตัวนี้
กังวลไหมว่ามันเราไม่แถวนี้ไม่มีใครปลูกไง
อ๋อก็กังวลนิดๆลงทุนปุ๊บเราก็มีสิทธิ์กังวลได้
อืม <laughs> เออ
<laughs> แต่พี่ดีใจตรงที่ว่าพอเห็นต้นมันแล้ว
อ่า
เออ มันอยู่ร่วมกันได้แล้วคราวนี้มันชอบร่ม ชอบแดดลำไร ได้ปี4 เดือนแล้วนะ
ไอ้ที่เห็นเนี่ยนะ
ใช่โกโก้ชอบน้ำ
ง่าย ชอบน้ำ
ใช่
น้ำแบบไหนครับ
ขาดทุกอย่างได้แต่ยกเว้นห้ามขาดน้ำ
อือฮึ น้ำนี่ให้เยอะไหม
น้ำเป็นปัจจัยสำคัญให้เยอะโกโก้ชอบน้ำถ้าเรามีน้ำสมบูรณ์ใครคิดจะปลูกโกโก้นะ
อืม
ต้องมีระบบน้ำที่ดี
อือฮึเห็นบอกว่าไอ้โกโก้เนี่ยมันต้องอินทรีย์เท่านั้นใช่ไหม
ใช่มันชอบมันไม่ค่อยชอบเคมี
อืม
แล้วแต่คนนะแต่ที่สวนใช้เป็นอินทรีย์ทั้งหมด
อ่า ครับ
พวกนี้นะ มันชอบ อินทรีย์มากกว่า
ชอบอินทรีย์มากกว่า
โตเร็วด้วย
อืมอย่างนี้ถือว่าโอเคไหมครับอย่างนี้
โอเคค่ะ
เจ๊ปลูกทั้งหมดกี่ต้นเนี่ย
400กว่าต้นครับพวกนี้มันจะมีปัญหาเรื่องแมลงเจาะลำต้น
อ่าซึ่งตอนแรกเรายังไม่รู้
เออ เรา ก็ลองผิดลองถูกแต่ตอนนี้เรามีของดีไว้ใช้ไอออนโซนซันโว
อ่า ออนซอน อืมจ้างมาพูดว่าเนี่ย
ไม่ <laughs> จะบ้าเหรอใช้จริง
เออใช้
ทำจริง
เอาจริงๆออนซอนเนี่ยใช้มานานหรือยังครับ
นานแล้วนะ
เท่าไหร่กี่เดือนเนี่ย
6 เดือนได้แล้วมั้ง
อ๋อ
ช่วงใหม่ๆเพราะว่าแมลงเจาะใบมันเยอะ
ครับ
เวลายอดอ่อนมันขึ้นมาเนี่ยแมลงเจาะเยอะพี่จะพ่น7
อ่า
วันพี่จะพ่นครั้งหนึ่ง
อือฮึ
เพราะต้นไม้พวกนี้มันพ่นได้
ครับ
7 วันพ่นครั้งหนึ่ง
อืม
7 วันพ่นครั้งหนึ่งแต่เราต้องทำให้เป็นประจำ
ครับ
แล้วพอแมลงเริ่มห่างพี่ก็จะเป็น10 วันครั้ง
อืม
10 วันครั้ง
เราต้องสังเกตด้วยใช่ไหม
แล้ว ใช่สังเกตด้วย พี่ใช้ ถ้ามีฮิวพัทพี่ก็ใช้ฮิวพัท
อ่า อ่า
ผสมกับซันโวถ้า
ซันโว
ไม่มีฮิวพัดพี่ก็ใช้ออนซอนฝา
อ่า ฝาเขียว
เขียวกับซันโวแต่พี่จะควบคู่ด้วยกันตลอด
อ่า แต่ คือซันโบทิ้งไม่ได้
ไม่ทิ้ง
อืม
แล้วถ้าเดินไปถ้ามีรูมีขุยเล็กๆพี่จะไม่ผสมอะไรเลยพี่จะใช้สลิงเหมือนฉีดยานะสลิงฉีดยานะฉีดซันโวมาเพียวๆเลย
อืม ครับ อ่าฮะ ครับ
ฉีดเข้าลำต้นต้นก็ไม่ตายหนอนตาย
อืม
ไม่อันตรายต่อเราด้วย
ไอ้ที่มันเป็นรอยริ้วรอยนี่มันก็มีบ้างใช่ไหม
มีบ้างบางทีไม่ใช่หนอนเจาะหรอกลมไงพายุเข้าไง
อ๋อ
ไม้นี่ไงกิ่งเศษยางนี่ไงลงมาโดนมันก็เสียบอย่างเงี้ย
เออ เออเนาะใบที่ฉีกฉีกขาดขาด
มันก็มี นี่ ดูใบอ่อนมันนี่ก็ได้ถ้ามันไม่มีมาเจาะมาอะไรน่ะใช่แหละ
เนี่ย เออเนี่ยโอ้นี่ขาดไปเลยอะ
นู่นไง มันก็ขาดนี่ไงก็สวยสังเกตเลยถ้ายอดอ่อนแตกมาถ้ามีมากวนน่ะมันจะไม่เหลือหรอกมันตายหมดแล้ว
เนาะ ใช่ไหม
ไงยอดอ่อนๆแดงๆเห็นไหม
อืม
ต้นนั้น
มันเริ่มจะออกดอกแล้วใช่ปะ
ใช่มันเริ่มออกดอกละเยอะแล้วที่จริงอ่ะโกโก้ ปลูกอ่ะอย่างน้อยน่ะต้องปี6 เดือนมันถึงจะเริ่มออกดอก
อืม
แต่ที่สวนน่ะปี4 เดือน
ต้นเลยนะเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม แมลงมันชอบมากเลยนะ แมลงกลางคืนนะ
โกโก้เนี่ยนะ
ใช่ใบอ่อนเนี่ย บ้านเราเอิ้นแมงจีนูนนะ
อืม
เนี่ยมันชอบมากเลย พี่ปลูกใหม่ๆ ปลูกก่อนนะพอหน้าฝนปีแรกนะพุนหมดเลย
อืม
ปีนี้ไม่มี